วัดไตรมิตรครับหลวงพ่อทองคำครับ ครับ ใครเห็นเป็นสิริมงคลครับ นะครับมากราบไหว้กันนะครับเดี๋ยวเขาอีกไม่นานก็จะเปิดครับ มากราบไหว้กันนะครับหลวงพ่อทองคำ วัดไตรมิตรครับทำความ พ่นยาฆ่าไวรัสแล้วครับเพื่อให้สะดวกต่อการจำวัดแล้วก็พระท่านลงวัดแล้วก็ สร้างความมั่นใจเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่มาทำบุญที่วัดไตรมิตรแล้วก็มากราบขอพรจากพระหลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรครับผมเคเยาวราชรายงานจากวัดไตรมิตรสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร รับบุญกันนะครับสาธุสาธุแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยสาธุสาธุ ครับทีมงานครับ นี่ครับก็มีพี่สุนทรนะครับ นะครับพี่หวานพี่ส้มแล้วก็พี่รัชดาครับผมเคเยาวราช วัดไตรมิตรนะครับ หลวงพ่อทองคำนะครับ หลวงพ่อสำริดนะครับอย่าลืมนะครับที่วัดไตรมิตรใช่ไหมพี่ ครับสัมพันธวงศ์เยาวราชนะครับถ้ามีโอกาสมาไหว้มา กราบไหว้กันนะครับขอพรกันครับมีพลังมากครับทำให้เราหายเหนื่อยเลยครับมาวัดไตรมิตรวันนี้ไปไหว้หลวงพ่อทองคำแล้วก็หลวงพ่อสำริดพวกเราขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเจอคนที่ดีมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีแคล้วคลาดร่ำรวยปลอดภัยรับวันนี้กันครับสาธุสาธุ